เด็กไทยทันสื่อ ICT ตอนเว็บไซต์ขาวเทาดำ
โอ
เป็นอะไรน่ะมะตูม
้แม่เจ้าไม่นะไม่ เราเล่นเว็บอยู่ดีๆพอกดลิงก์ไปเว็บอะไรก็ไม่รู้มีภาพลามกเต็มเลยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้มะตูมเล่นเว็บอะไรอยู่อะ
เราก็เล่นไปเรื่อยๆแหละคลิกไปคลิกมาบางทีก็เจอเว็บดีบ้างไม่ดีบ้างแบบนี้อ่ะ
เด็กไทยทันสื่อ ICT
นี่มาตูมเว็บไซต์บนอินเทอร์เน็ตจะมีทั้งที่เนื้อหาดีกลางๆและไม่ดีหรือแบ่งเป็นขาวเทาดำ
เด็กฉลาดที่ใช้ ICT ต้องรู้จักเลือกใช้เว็บไซต์ที่มีสาระทั้งข่าวสาร สุขภาพ ความรู้ เรื่องที่น่าสนใจต่างๆ เรียกว่าเป็นเว็บสีขาว
ส่วนเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาหรือภาพที่ไม่เหมาะสมปะปนอยู่กับข่าวสารความรู้ต่างๆก็จะถือว่าเป็นเว็บสีเทาเราต้องรู้จักเลือกอ่านเลือกเชื่อถือนะและเว็บไซต์ผิดกฎหมายถือเป็นเว็บสีดำเช่นการพนันลามกขายของผิดกฎหมาย ถ้าน้องๆเจอเว็บไซต์ที่ไม่ดีก็ควรแจ้งหน่วยงานที่มีเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับ รับทราบครับขอบคุณพี่นโมที่แนะนำนะครับ